ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ มุ่งพัฒนาการศึกษาและนวัตกรรมบริการสุขภาพที่มีคุณภาพสูง ผลิตบุคลากรทางการแพทย์ และการสาธารณสุข เพื่อเติมเต็มในสาขาที่ขาดแคลน และจำเป็นต่อการพัฒนาประเทศ
สวัสดีครับ ผมปฏิภาณคำมณี มหาบัณฑิต สาขาฟิสิกส์การแพทย์ วิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสว่างควัฒน์โดยส่วนตัวสนใจที่จะเรียนต่อปริญญาโท Medical Physics อยู่แล้วครับ แล้วก็รู้มาว่าที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับกำลังที่จะเริ่มเปิดสอนสาขานี้อยู่เป็นรุ่นแรกเลย ผมก็เลยไปหาข้อมูลเพิ่มเติมครับเกี่ยวกับหลักสูตร แล้วก็อุปกรณ์การเรียนการสอนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยรู้ว่าที่เนี่ยครับมีอุปกรณ์การเรียนการสอนการทำแลบที่ค่อนข้างครบครัน แล้วก็เรื่องของหลักสูตรเนี่ยผมคิดว่าเป็นหลักสูตรที่น่าสนใจครับ เพราะว่าสามารถทำให้นักศึกษาเนี่ยเรียนจบครบคอร์สแล้วก็ทำวิจัยจบปริญญาโทได้ภายใน 2 ปีครับ ก็เลยเลือกที่จะมาเรียนที่นี่ครับผมบรรยากาศการเรียนก็ดีครับ อาจารย์ใจดี แล้วก็ให้คำปรึกษาทั้งเรื่องการเรียน แล้วก็เรื่องการใช้ชีวิตอย่างดีเลยครับ สถานที่เรียนเนี่ยอยู่บริเวณของแผนกรังสีรักษาของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เลยครับทำให้เราเนี่ยสามารถเห็นแล้วก็ซึมซับการทำงานของนัก Medical Physics ได้อย่างรวดเร็วครับ ตอนที่ผมเรียนอยู่ที่ศูนย์รังสีรักษาโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะครับทำให้ผมได้ร่วมงานกับสหสาขาวิชาชีพนะครับ เช่นแพทย์ พยาบาล นักเทคนิครังสี และก็นักฟิสิกส์การแพทย์นะครับ ซึ่งทำให้ผมเนี่ยได้แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ร่วมกันนะครับ แล้วก็พัฒนาตนเอง แล้วก็ต่อยอดไปจนถึงการทำงานวิจัยครับ ตอนนี้ก็เป็นผู้ช่วยวิจัยอยู่ที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นี่แหละครับผม ก็ได้มีการใช้ AI แล้วก็ Machine Learning ที่สอนในหลักสูตรนี่แหละครับ มาประยุกต์ใช้ในการแก้ปัญหาหรืออำนวยความสะดวกในงานด้านคลินิก แล้วก็มีการเพิ่มประสิทธิภาพการวินิจฉัย แล้วก็รักษาผู้ป่วยมะเร็งให้แม่นยำมากขึ้นด้วยครับสำหรับท่านใดที่สนใจด้านฟิสิกส์การแพทย์ และต้องการศึกษาต่อระดับปริญญาโทถึงปริญญาเอก สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้ทางหลักสูตรเลยนะครับ
เพราะที่นี่คือสถาบันแห่งการเรียนรู้ คิดค้นและต่อยอด สร้างคน สร้างชาติ สร้างนวัตกรรม สู่ความเป็นเลิศเพื่อทุกชีวิต